B
ที่
Family
Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
บีที
บี ที Family นะครับ
Family นะคะ วันนี้ บี กับ ที ก็
จะมา
จะมารีวิวเงินเดือนนะคะ ทำไมว่าเห็นหลายคลิปที่บอกว่ารีวิวเงินเดือน ซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยจะได้ไม่เท่ากัน
จะได้เข้ากันครับ
ใช่ค่ะ จะได้ไม่เท่ากัน
บางเดือนก็ได้น้อยบางเดือนก็ได้เยอะครับ
ได้เยอะนะคะ
เพราะ จะมีแบบว่าพวกงานอาราไบ
โอ ทีอะไรอย่างนี้
โอทีเงี้ยครับ เพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ ทีนี้เดือนนี้ค่ะทุกคน เป็นเดือนที่บีกับพี่ทีไม่ได้ทำ โอ ที แล้วก็ไม่ได้เบิกล่วงหน้านะคะ ซึ่งเป็นเงินเดือนที่เป็นเงินก้อนที่รับเต็มๆเลยนะคะ เป็นเงินจริงๆ
ใช่ เป็นเงินเดือนอย่างเดียวเลยครับไม่มี
เงินเดือนอย่างเดียว
ไม่มีทำ โอ ที เพิ่มเลยครับเดือนนี้
แล้วก็ไม่มีเบิกด้วยนะคะทุกคน
ใช่
ซึ่งเดือนนี้พี่ทีก็รับไปนะคะ
สองล้านครับ สองล้านถ้วนนะครับ สองล้านถ้วนครับ สองล้าน
เฉพาะเงินเดือนโดยตรงเลยนะคะ ส่วนของบีก็ล้านเจ็ดนะคะ เป็นผู้หญิงตำแหน่งผู้หญิงเนี่ย คือจะได้เงินน้อยอยู่เนี่ยเนาะ เพราะว่าผู้หญิงทำงานไม่เก่งนี่แหละ แต่บีก็ทำกับพี่ที ทำช่วยกันทำอยู่โรงงานเนี้ยนะคะ ก็ได้สองปีเนาะ เนี่ย ความจริงบีเนี่ยก็จะเข้าปีที่สาม
สองปี
แต่ว่าบีก็ย้ายไปทางนู้นด้วยทางนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงที่โรงงานนี้นะคะก็สองปี
ใช่
ซึ่งพี่ทีก็ยังได้เท่าเดิม หนึ่งล้านเก้าแสนบวกเงินได้มาอีกหนึ่งแสนก็เป็นสองล้านพอดี
ค่าจัดงานก่อนเวลานะครับ
อ๋อค่ะ
สตาร์ท
จัดงานก่อนเวลา
สตาร์ทงานก่อนเวลา
เริ่มงานก่อนเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนไปไปเตรียมงานเนาะ เข้างานก่อนเวลาที่ปกติเราก็จะเข้า เข้างานเจ็ดโมงเช้านะคะ ที่โรงงานที่บีกับพี่ทีทำเนี่ย เข้างานเจ็ดโมงเช้า พักเบรกสิบนาทีตอนเก้าโมงถึงเก้าโมงสิบนาที แล้วก็ พักเที่ยง
พักเที่ยงเที่ยงตรงนะครับ
เที่ยงตรงถึงบ่ายโมงตรงก็เข้างานนะคะ และก็เบรกเบรกอีกทีตอนพักอีกเนาะบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงตรงครับ
ค่ะพักเบรกนะคะ บ่ายสามโมงถึงบ่าย
พักเบรกสิบนาทีนะครับพักเบรกสิบนาที
ใช่ค่ะ บ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงสิบนาทีนะคะ และก็ทำงานไปอีกจนถึงหกโมงเย็นก็คือเลิกงานนะคะทุกคน
ครับเลิกงานหกโมงเย็นทุกวันเลยครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
แต่ว่าวันอาทิตย์หยุดนะคะก็
วันอาทิตย์หยุดทุกอาทิตย์
หยุดทุกวันอาทิตย์แล้วก็ได้พักผ่อนนะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มงานใหม่ในวันจันทร์แบบนี้ค่ะทำวนไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า สัปดาห์ไหนหรือว่าวันอาทิตย์ไหนที่ทำงานเราก็จะไม่ได้พักผ่อนนะคะ แต่เราจะได้เพิ่ม
ใช่
เป็นงาน โอ ที เพิ่มขึ้นมาอีก
คนละหนึ่งแสน
ใช่หนึ่งแสนวอนนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ย ไม่ได้ทำเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้เบิกล่วงหน้านะคะ ถามว่าได้น้อยไหมสองคนเนี่ยค่ะ สองคน หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน แล้วก็อีกเจ็ดแสนวอน
ถือว่าได้ไม่เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นสามล้านเจ็ดแสนวอนนะคะ ก็ยังไม่ได้เบิกค่าอะไรล่วงหน้าเลย หรือว่าไม่ได้ทำเพิ่มอะไรเลย มันก็เลย มันน้อยค่ะ ทุกคนมีความรู้สึกว่าเดือนนี้ได้น้อย
เพราะทำงานสองคนนะครับ
สองคนนะคะ แล้วก็ทีนี้ถ้าสองคน รับ สามล้านเจ็ดแสนเราก็จะต้องเก็บไว้ใช้อีกสี่แสนวอนต่อเดือน ซึ่ง บีกับพีทีก็จะใช้สัป
สัปดาห์ละ
สัปดาห์หนึ่งเนี่ย
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนวอน ซึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนจะมีสี่สัปดาห์ใช่ไหมคะบีกับพี่ก็ใช้สัปดาห์ละแสนวอนก็ทั้งหมดสี่สัปดาห์
ใช้ใช้จนถึงวันที่แปดของเดือนถัดไปนะครับถึงจะได้ตังค์
ใช่ค่ะ เงินก็คือออกทุกวันที่แปด นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคนคะ ก็ ทำไมถึงอยู่ที่นี่นะคะ ก็เท่าแก่นะคะ ก็ ให้มีหยุดทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ทุกวันอาทิตย์
แล้วก็มีข้าวสารให้เดือนละ ยี่สิบกิโลนะคะ
คนละสิบโลครับ
คนละสิบกิโลต่อเดือน แล้วก็
ก็
ไม่มีค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าห้องนะคะ ก็คือสามล้านเจ็ดที่ได้รับเนี่ย ก็คือรับมาเต็มๆ ไม่ได้หักอย่างอื่นเลย
ใช่ครับ แต่ต้องซื้อกับข้าวกินเองนะครับกลับนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ นะคะ ในช่วงเบรกนะคะ ก็จะมีกาแฟให้นะคะ ก็จะกินช่วงเก้าโมงสิบ ช่วงเก้าโมงสิบนาที แล้วก็ช่วงบ่ายสามสิบนาทีนั่นแหละค่ะ ที่ว่ายัง ยังถือว่าได้รับเต็มๆอยู่นะคะสำหรับที่นี่
อยู่ไปก่อนครับพอ ถ้าสมมติไปเราก็ต้องเริ่มต้นที่ใหม่มันก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ต้อง ต้องหาที่แบบว่าที่เราว่าไปแล้วมันชัวร์หรือถ้าเราจะไป ถ้าเราคิดว่าไม่ชัวร์เราก็อยู่ที่เดิมไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ถึงได้มารีวิวเงินเดือนเต็มๆให้ไม่มี
โอ ที
โอ ที บวกเพิ่มแล้วก็
ไม่มีวันพิเศษ อย่างเช่นว่าวันอะไรวันตรุษจีนของเกาหลีเงี้ย เราจะได้เพิ่มมาในแต่แต่เราต้องทำงานนะครับ
ใช่
ถ้าเราได้เพิ่ม เราจะไม่ได้หยุด
ใช่ค่ะ ซึ่งคือรับมาเลยค่ะ สามล้านเจ็ดนะคะ และทีนี้มันน้อยใช่ไหม เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่รับเต็มๆนะคะ แต่ว่าเดือนต่อไปเนี่ย บีกับวิธีว่าจะเบิกล่วงหน้า แล้วทีนี้มันก็จะไม่รับเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะทุกคน ก็เลยไปเบิกมาแล้วค่ะ เป็นเงินของเดือนเมษายน อันนี้คือรับเงินเดือนของ
อ่ามีนาคม
มีนาคมเนาะ แล้วก็เลยไปเบิกมาคนละหนึ่งล้านวอนนะคะ นี่ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นทั้งหมด นี้สามล้านเจ็ดบวกอีกสองล้านใช่ไหมคะ ก็ ก็จะเป็นทั้งหมด ห้าล้านเจ็ดแสนวอน บีกับวิธีก็จะเก็บไว้ใช้
สี่แสนวอน
สี่แสนวอนนะคะ แล้วก็จะส่งกลับบ้านทั้งหมด ห้าล้านสามแสนวอนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วแต่ว่าเงินเดือนเดือนนี้บีบีมีสลิปให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวบีก็จะขึ้นให้ดูด้วยเช่นกันนะคะนี่แหละค่ะ
ครับ
เป็นเงินเดือนจริงๆ แล้วก็ต่อไปนี้ก็พิธีก็จะเหลือเท่าไหร่
เปิด
อันนี้คือเบิกพิธีได้รับสองล้านใช่ไหมทุกคน พิธีพิธีได้รับสองล้าน พิธีเบิกมาล้านหนึ่งแล้วพิธีก็จะเหลือ
หนึ่งล้าน
บีก็จะเหลือแค่เจ็ดแสนนะคะ เดือนหน้าจะเหลือหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะคะ
สองคนนะครับสองคน
สองคน <laughs> เพราะว่าเบิกล่วงหน้าไปแล้วค่ะทุกคน อ่ะโอเค คลิปนี้บีกับพิธีก็มารีวิวเงินเดือนจริงๆ แล้วก็จะมีสลิปให้ดูด้วยว่า เออ เนี่ยบีกับพีทำได้เท่านี้
ครับทำทำโดยที่ว่าไม่มี โอ ที ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ
ไม่มีวันพิเศษใดๆเลย
เป็นเงิน เงินเดือนนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเงินเดือนจริงๆ ได้เท่านี้เลยค่ะทุกคน อ่ะ ถ้าเดือนหน้า อันนี้ก็มาเบิกเพิ่มแล้ว เดือนหน้าบีก็เหลือเจ็ดแสน บีพี่ทีก็จะเหลือ
หนึ่งล้านวอน
หนึ่งล้าน ก็จะเป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสน ก็เลยกล่าวว่าก็จะเบิกไปอีกนะคะ มันก็เลยจะไม่เป็นเงินก้อนนะคะ วันนี้ก็เลยมารีวิวก่อนค่ะว่าให้ทุกคนได้รับชมร่วมกันว่าเนี่ยคือเงินเดือนจริงๆที่บีกับพี่ทีได้นะคะ ในที่เกาหลีนะคะ ทำงานเกาหลีนะคะทุกคน อืม แต่ว่าดูเยอะจังเลย
ผมก็
อันนี้คือ ห้าล้านเจ็ดแสนนะคะทุกคน ห้าล้านเจ็ดแสน
ห้าล้านเจ็ดแสนของผมสามล้านครับถ้วน
พิธีสามล้านถ้วนเลย ดูสิคะทุกคนเงิน เป็นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งล้าน คิดง่ายๆสำหรับที่คิดง่ายๆเลย บีหารสี่สิบนะคะ เพราะว่า เหมือนเรทเงินสี่สิบบอน สี่สิบบอนเท่ากับหนึ่งบาทบ้านเรานะคะ หนึ่งบาทไทย บีจะชอบพูดว่าหนึ่งบาทบ้านเรา <laughs> เพราะว่าบ้านเราอยู่ไทยไงทุกคน
ตอนนี้เรทน่าจะอยู่ที่สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบเจ็ดนี่แหละค่ะ นี่ นะคะ บีก็จะชอบพูดว่าหนึ่ง หนึ่งบาทบ้านเรา บ้านเราคืออยู่ที่ประเทศไทยนะคะ นี่ หนึ่งล้านวอนจะได้เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน บาท
ตอนนี้เรทสามสิบเจ็ดอาจจะได้เยอะกว่านี้
แต่อาจจะได้เพิ่มมาอีกอยู่ แต่ว่าใน ในจำนวนไม่เยอะ ค่ะ เพราะว่าถ้า ถ้าส่งไปมันก็จะมีหักค่าส่งค่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลย คิดเฉลี่ยไว้เลยว่า อ้าว สี่สิบนั่นแหละนะคะ คิดง่ายๆ ถ้า หนึ่งพัน วอนก็ ยี่สิบห้า บาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ รวยไหม <laughs> อันนี้คือ บีกับวิธีนะคะ มีโครงการจะซื้อที่หนึ่งแปลงนะคะ กว้างแปดยาวยี่สิบใช่ไหม
กว้างหน้าหน้าแปดยาวยี่สิบครับ
ใช่ค่ะก็เลย
ความลึกนะครับ
ว่าจะทำ จะทำอู่ซ่อมรถนะคะ เพราะว่าพี่ทีเป็นช่าง นะคะ ก็กลับไทยเราก็จะได้มีอาชีพทำนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าจะมาอยู่ที่นี่
ครับ
เป็นลูกน้องไปนานๆ
อู่มีแล้วครับอู่แต่ตอนนี้คือว่ายัง ยังปิดไว้อยู่ครับ
พี่ทีน่ะมีบีกับพี่ทีก่อนที่จะมาเนี่ยก็คือ
มีร้านอยู่ไทยอยู่
เปิดร้านเป็น เป็นซ่อมแอร์รถยนต์นะคะ อยู่ที่ไทยนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ค่ะ ติ้งติ้งติ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ บี แอนด์ ที นะคะ ใน บี ที Family นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้อันนี้ผมแบ่งให้นะครับอันนี้ผมของ บี ครับอันนี้ของ บีอันนี้ของผมครับ
ของบีเจ็ดแสน
ของผมคนเดียว
ของของพี่ทีห้าล้านเลย
ใช่
โอเคค่ะ
เนี่ย
ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราจะส่งเงินกลับบ้านแล้วนะคะ มาดูค่ะ เราจะส่งได้ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะคะทุกคน เราส่งแบบ ตู้กดแบบนี้นะคะ อ่า เราก็เช็คว่าข้อมูลเราถูกต้องไหมนะคะ มันก็จะเปิดออกมาค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กด นะคะ
ก็ส่งเงินนะครับตอนนี้ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารอะไรนะ
เค อี บี ค่ะ
เค เอ บี Bank แบงค์คือนะครับ แบงค์คือ
ค่ะทุกคนคะ ตอนแรกเราก็ว่าจะส่งไป ห้าล้านสามแสนนะคะ แต่ว่า เราส่งได้แค่ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นวอนค่ะทุกคน ดูนะคะ นี่นะคะ อีกห้าหมื่นจะสามแสนแต่ว่า เครื่องมัน error ก่อนนะคะ ส่งได้แค่นี้นะคะ
โอเคครับส่ง
โอเคค่ะ
จบภารกิจแล้วครับวันนี้
จบภารกิจการส่งเงินเดือนนี้นะคะทุกคน